สวัสดีครับพบกับช่องสุริโยชาแนลนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆของผมแน่นะครับ วันนี้ผมกับสิพามาเบิง งบ 45,000 สร้างห้องครัวนะครับ ว่า 45,000 นี้ สร้างได้อีหยังแน่นะครับ 45,000 นี่ 45,000 นี่บ่ได้รวมกับค่าสร้างนะครับ เพราะว่าเฮ็ดเองทำเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับว่า 45,000 มีอีหยังแน่ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับ ผมก็สิพามาเบิ่งว่า 45,000 นี้ผมได้อิหยังแน่นะครับ อันนี้ก็เทคานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เทคานเสร็จแล้วประตู บ้านนี้ก็100 คูณ 200ซื้อมา 1,650 บ้านครัวหลังนี้ก็ ใหญ่เติบอยู่ครับ สูง 3 เมตร กว้าง 6 เมตร 60 ยาว 8 เมตรนะครับ ก็ทั้งกว้างทั้งยาวก็ใหญ่เติบ ใหญ่แห้งๆครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นโครงเหล็กนะครับ เป็นเสาปูนโครงเหล็ก หลังคาสันไทยนะครับ นี่ครับ นี่ อิฐซื้อมา500ก้อนนะครับ500ก้อน ก็ได้ประมาณซ้ำนี้ครับเหลืออีกประมาณ50ก้อนนี่แหละครับ ฝุ่นทั้งฝุ่นครับ หน้าต่างครับนี่หน้าต่างซื้อ แบบสำเร็จมาเลยครับตัวนี้ ซื้อหน้าต่างมา3บานครับ ซื้อบ้านหน่อยมา2บานครับ บ้านใหญ่มา1บาน อันนี้บ้านใหญ่ 1,700 นี่บ้านน้อย 1,400 ครับ ยังบ้านไหน3นะครับเนี่ย เป็นเสาปูนนะครับ ก็จะร่วมกับดินน้ำนะครับนี่ดินซื้อ5รถ 1,000 บาท รถละ200 บาทครับ นี่ทรายเฮาก็ยังเหลือครับ นั่นอิฐโต้ที่มันเหลือ เดี๋ยวผมมาพามาดูมุมกว้างๆนะครับ นี่ครับ มุมกว้างๆครับ ก่ออิฐไปแล้วห้องหนึ่งครับ ห้องนี้ผมก็สิเฮ็ดเป็นครัวเบเกอรี่ครับ ครัวไว้ทำขนม อีกห้องหนึ่งก็เอาเป็นครัวไทยครับ แล้วตรงกลาง แล้วมันก็เหลืออีกสองห้อง เหลืออีกสองห้อง เดี๋ยวพาย่างเบิ่งก่อน สองห้องตรงนี้ก็จะเป็นไว้ที่ทานข้าวนะครับ นี่ครับ ไว้ที่ทานข้าว ที่ดินก็ยังเขาบ่ทันหมดอยู่นี่ หลังคาตัวนี้มันก็สิยาวมาอีกครับ ที่เฮ็ดยาวเพื่อว่ากันแดด กันลม กันฝน มีเสา เพราะว่าหม่องนี้ก็สิเป็นหม่องห้องครัวไทย ห้องครัวไทยนี่ก็จะบ่ได้ก่ออิฐสุดจั่งซี้ครับ ก็สิเฮ็ดให้มันเป็นโล่งๆแหน่ครับ ก่ออิฐสักครึ่ง สักประมาณเอวเฮานี่ครับ ประมาณเอวว่าหน้าเอิกเฮาครับ แล้วก็สิเอา เอิ้นว่าหยังอะ เอาเหล็กที่มันเป็นตาข่ายน่ะ เอามาติดไว้นะครับ เป็นครัวไทยเฮ็ดให้มันโล่งๆแหน่นะครับ นี่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมื้อใหม่ผมสิพามาเบิ่งความคืบหน้าว่าเฮ็ดอิหยังไปแหน่นะครับ ว่าหมดเงินจักบาทนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจอิหยังก็สามารถสอบถามได้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสิไปตอบให้นะครับ ว่าเหล็กจักบาท หลังคาจักบาท อิหยังจักบาท ต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งใด เดี๋ยวผมสิไปตอบให้นะครับ สวัสดีครับ